สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆนะคะ มาชมดอกชมพูพันทิพย์ที่ มหาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนะคะ ตอนนี้นะคะหลอกดอกกำลังเริ่มผลิบานเยอะแล้วนะคะ ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะ เดินชมบรรยากาศนะคะ ดอกชมพูพันทิพย์กันนะคะ ว่าจะสวยงามแค่ไหนนะคะ วันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมากันเยอะแยะเลยนะคะ ไม่ว่าจะทั้งถ่ายพรีเวดดิ้งนะคะหรือไม่ก็มา พักผ่อนนะคะกับครอบครัวนะคะ เดี๋ยวเราไปชม บรรยากาศภาพสวยๆของดอกชมพูพันทิพย์กันดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นถนนเส้นไปฟาร์มมหาลัยนะคะ เพื่อนๆจะมีทั้งหมดนะคะ อ่าสองด้านนะคะ ด้านนี้นะคะจะเป็นด้านที่บานเยอะที่สุดแล้วก็ดูสวยงามมากเลยนะคะ นี่คือบรรยากาศนะคะอ่า ดอกของดอกชมพูพันทิพย์นะคะ ซึ่งบานสวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆ เป็นอุโมงค์ต้นไม้เป็นอุโมงค์ของต้นชมพูพันทิพย์เลยนะคะ ก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวนะคะ มา ถ่ายภาพนะคะ ช่วงเวลานี้ก็ประมาณ สิบโมงครึ่งนะคะ แดดก็จะร้อนหน่อย แล้วก็จะมีตรงข้างหน้าที่เราเห็นนะคะเพื่อนๆ ก็คือ มีถ่ายพรีเวดดิ้งด้วยนะคะ ซึ่งจะเป็นลำต้นที่ เหมือนมีกิ่งที่โก่ง หรือว่าที่โน้มลงมาทางด้านคลองนะคะ ริมคลองตรงนี้นะคะ เป็นมุมที่สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินดูชมบรรยากาศรอบๆไปก่อนนะคะ ตรงนี้จะเป็นอุโมงค์ต้นชมพูพันทิพย์นะคะ ที่ดอกหนาแน่นมากเลยนะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเห็น เห็นไหมคะ ระยะทางก็น่าจะประมาณ อ่า หนึ่งกิโลถึงสองกิโลได้นะคะเพื่อนๆถ้าประเมินจากตรงนี้นะคะ พอมายืนตรงข้างบนถนนนะคะเพื่อนๆจะมองเห็นมุมของต้นดอกชมพูพันทิพย์นี่สวยงามมากเลยนะคะดู ส่วนทางด้านนี้นะคะเพื่อนๆก็จะเป็นถนนอีกด้านหนึ่งนะคะ ที่มีดอกชมพูพันทิพย์นะคะซึ่ง ด้านนี้ดอกก็คือยังไม่ได้หนาแน่นมากนะคะแต่ถ้าเราเดินไปอีกตรงโน้นนะคะตรงมุมโน้นนะคะ เดี๋ยวเราต้องเดินไปตรงที่ดอกเยอะๆนะคะจะได้ถ่ายรูปสวยๆนะคะ ปกตินะคะดอกชมพูพันทิพย์นะคะมันจะบานช่วงประมาณค่ะกุมภามีนาที่แบบเอ่อ ดอกมีดอกที่หนาแน่นนะคะ ถ้าเราเดินมานะคะเราก็จะเห็นว่า อ่ามีครอบครัวนะคะ พาพ่อแม่ลูกมานั่งพักผ่อนด้วยนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศสวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆ เขาปลูกเป็นแบบอุโมงค์ต้นไม้แล้วก็มีดอกชมพูพันทิพย์สีชมพูนะคะเบ่งบานนะคะ ก็ยิ่งเพิ่มความสวยงามนะคะ มันเหมือนเป็นอุโมงค์สีชมพู ก็มีทางนักท่องเที่ยวนะคะมาถ่ายพรีเวดดิ้งรับปริญญาบ้าง งานนี้ต้องบอกเพื่อนๆว่าไม่มาไม่ได้แล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็น บริเวณที่มีดอกหนาแน่นมากที่สุดนะคะ จะอยู่ตรงหน้าอาคารเรียนการสอนนะคะ ค่ะเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับชมดอกชมพูพันทิพย์วันนี้นะคะซึ่งวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะเดี๋ยว ทริปหน้าเจอกันใหม่นะคะจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนนะคะอย่าลืมติดตามรับชมนะคะ สำหรับวันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีค่ะ